ปกติคือไม่รัก NORMAL PEOPLE ผลงานของแซลลี่ รูนีย์ แปลโดยณัชชานันท์ กล้าหาญ จากสำนักพิมพ์แซลมอนค่ะ เรื่องนี้มีตัวละครหลักอยู่2ตัว คือแมรี่แอนกับคอนเนล ทั้งสองคนนี้เป็นเด็ก high school โดยความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ก็คือ แมรี่แอนอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ และแม่ของคอนเนลเป็นแม่บ้านทำความสะอาดคฤหาสน์หลังนี้ ทั้งสองคนเป็นเด็กที่เรียนดีระดับท็อป แมรี่แอนเป็นตัวของตัวเอง ตัวตนของเธอที่โรงเรียนเป็นเด็กโดดเดี่ยว เธอไม่มีเพื่อน ไม่คบเพื่อน แล้วก็ดูเหมือนจะไม่เดือดร้อนกับเรื่องแบบนี้ ที่บ้าน แมรี่แอนพูดคุยกับคอนเนลอย่างเป็นปกติ คอนเนลสามารถเล่าเรื่องอะไรให้เธอฟังก็ได้ โดยที่มั่นใจได้ว่า เธอจะรับฟังอย่างตั้งใจ ไม่ล้อเลียน ไม่ขยี้ปม ไม่เล่าต่อ แล้วแมรี่แอนก็เป็นฝ่ายสารภาพรักคอนเนล ทั้งคู่เริ่มจูบกันในวันหนึ่ง มันมีบรรยากาศแบบนิยายรักหวานๆเรื่องหนึ่ง แต่เรารู้แหละว่ามันเพิ่งจะเริ่มเรื่อง และมันก็มีเรื่องราวอีกมากมาย รอให้เราอ่านต่อจากนี้ ปกติคือไม่รัก เป็นนิยายที่ดูจะดำเนินเรื่องเร็ว เราเริ่มมองเห็นได้ตั้งแต่ต้นเรื่อง ว่าทำไมผู้เขียนจึงได้รับการนิยมชมชอบ ว่าเขียนเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์ได้ดี เธอมีวิธีเล่าที่ไม่เหมือนใครเลย เธอเล่าเรื่องกระโดดข้ามไปข้างหน้า ไม่ได้ต่อเนื่องวันต่อวัน อาจเล่าของวันนี้ ข้ามไปอีกสัปดาห์ อีก3สัปดาห์ อีกเดือนหนึ่ง อะไรแบบนี้ แต่มันทำให้เรามองเห็นตัวตนของตัวละคร มองเห็นพัฒนาการของตัวละครได้อย่างแจ่มแจ้ง อย่างแมรี่แอนที่มีตัวตนที่โรงเรียนเป็นอย่างหนึ่ง ที่บ้านเธอเป็นอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งทั้งสองแบบก็เป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอทั้งคู่ แต่ผู้เขียนก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่า คนเรามีความจริงที่แตกต่างกันได้มากกว่าหนึ่งแบบอยู่ภายใน ประเด็นสำคัญที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงก็คือ เส้นทางที่จะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกแย่ ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ตีค่าตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง เส้นทางที่จะทำให้คนคนหนึ่งหลงทาง ไม่มีความสุข และไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตถูกประกอบกันขึ้นเป็นความรู้สึกเหล่านั้น ครอบครัว เพื่อน ผู้คนรอบข้าง ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราคิดหรือรู้สึกเช่นไร แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือความคิดและการตัดสินใจทำของตัวเราเองต่างหาก ในช่วงต้นเรื่องทั้งสองคนต่างดูเป็นวัยรุ่นปกติ แต่เมื่อผ่านวันเวลามาระยะหนึ่ง ความวายป่วงก็ค่อยๆทับถม หนักหน่วง เราว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งสองคน มันเกิดจากระบบความคิดภายในมากกว่าภายนอก มันเกิดจากกลไกการจัดการตัวเองภายใน ที่ฝังรากลึกมาก่อนเก่า และค่อยๆเผยผลของมันมากขึ้นและมากขึ้น คอนเนลไม่ได้ perfect และยิ่งชัดเจนว่าแมรี่แอนยิ่งไม่ได้ perfect พวกเขาต่างเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ชำรุด เว้าแหว่ง เข้าใจกัน ไม่เข้าใจกัน ทั้งยังไม่เข้าใจตัวเอง ใช้ชีวิตกันไปท่ามกลางความสับสน คาบเกี่ยวกันไประหว่างคำว่าเพื่อน และอีกบางสิ่งที่ให้นิยามไม่ได้ ไม่ยอมรับ ไม่เป็น ไม่มีคำอธิบายในสิ่งที่เป็นหรือไม่เป็นนั้น จริงๆมันก็ออกจะเป็นความรักที่ต่างชนชั้น ต่างฐานะ เป็นพล็อตโบราณโบราณพล็อตหนึ่ง แต่มันเป็นความรักที่ต่างชนชั้นในรูปแบบของสังคมยุคใหม่ เป็นสังคมไร้กรอบ ที่ดูเหมือนจะไม่ให้ค่ากับเรื่องพวกนี้แล้ว แต่มันก็ยังคงมีกรอบอยู่ในความไร้กรอบนั้น ผู้เขียนดึงพล็อตแบบนั้นออกมาอยู่ในโครงสร้างใหม่ ในแบบที่ทำให้เราได้เห็นความรู้สึกภายในของคนทั้งสอง และผู้คนรอบตัว ได้เห็นจุดเปลี่ยนเล็กๆ ที่เกิดจากความต่างที่ว่าถูกทางขยายออกให้กลายเป็นเลยเถิด สำนวนแปลและภาษาที่ใช้เล่า ช่วยเสริมอรรถรสของเรื่องราวได้ดี คลังภาษาที่ใช้เข้ากันได้ดีกับฉาก ยุคสมัย และตัวละคร ปกติคือไม่รัก ได้รวบรวมองค์ประกอบต่างๆที่หนังสือดีควรจะมี พล็อตดี วิธีเล่าและการดำเนินเรื่องดี แปลดี เราจะได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในเรื่อง ได้สำรวจลึกลงไปในใจของพวกเขา อาจเข้าใจหรือไม่เข้าใจในความซับซ้อนของมนุษย์ แต่ที่แน่ๆ เราจะได้เรียนรู้บางประสบการณ์ จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ